ปากกาฟิวบ่เห็นพอไหมเจ้า
น้องน้องจ๋าปาดกันแท้นะน้องคือใหญ่กันแท้
เจ้าไม่เขา เจ้า
ไอ้อาสาเป็นคนคอย take care
อย่ายอมเอามา
น้องน้องจ๋า
ยังขาดคนดูแล
ปล่อยน้ำใส่แน่ ปล่อยน้ำใส่หน้าน้องแน่
โอ้ย
โอ้ย
จะเป็นเดาว่าเป็นคือพอ
ซ้ำนี่บ่ได้ปล่อยน้ำใส่หน้าเขาดอก
พอมึงกับเราว่าเป็นยังที่ละ
โบกมือให้น้องกาฟิลแล้วก็น้องแมงโกแน่ คันเฮ็ดพ่อสำนีบ่ได้ปล่อยน้ำใส่หน้าเขาดินี่
ปล่อยอย่างล่ะ
โอ้ยตะกี้พ่อกระเดา
นี่ก็คือกัน
เดี๋ยวไปซ้อมเดากับพ่อเดี๋ยวพ่อสิสอนสูตรการเดาให้ จะว่าคักบ่คักแอนอรดีจนแลนน้ำบุละเว้ย
ว่า
คนข่อยเลยละเว้ยอ่ะ
โอ้ยเศร้าเศร้าเศร้า
ไม่หยัง
จักแมนบ่บู บ่เป็นเจ้าของติดใจอนรีแลน้ำก้นเขากับพระจ้าง
จะว่าแลน้ำคนบ่คิดว่าสิ่งนี้จากสังคุณมากมายครับขอบพระคุณกำลังใจจากพี่จากน้องจืนแชมป์บันไดพี่น้องของไม่กำลังใจเนาะบัตรทุกใบกำลังใจทุกดวงพี่น้องทุกท่านมีความสำคัญนะครับเมตตาเราให้โอกาสสนับสนุนมาให้กำลังใจหมอลำใจ
เลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายขึ้นทางด่วนโลกไปหอดปับเลย
รอบนี้มา5 วันนะครับก่อนจะปิดฤดูกาล
แมน
นะครับเดี๋ยวก็ปิดพักวงแล้วอันนี้เป็นคนรุ่นใหม่ครับน้องกาฟิวอายุ10อยากใหญ่เป็นบ้าเหรอลูกไส้คอย ที่แรกก็คือไรเดียงสายังมาอยู่2 เดือนเนี่ย สายตาแนมเริ่มหาผู้สาวเลย
โก้ทำไมมันหมักเบาวะจ๊ะ
บักลาให้พ่อถามออกจากใจจริงนะ บักลามักผู้สาวหรือมักผู้บ่าว มีมานี่ดีๆนะลูก
มันกำลังสับสนว่ามันเสียวหูไตหรือหูเทิง
บักลาตั้งสติดีๆแล้วก็ตอบมาเลย มักสาวมักเบา
สาวครับ
โอ้ย
คือกู
เปิดรับสมัครนะครับผู้ใดมีความสามารถหรือมีลูกหลานแน่มีญาติพี่น้องที่มีความสามารถอยากเป็นนักร้องนักล่ำกับหมอลำใจเกินร้อยเปิดรับสมัครวันเดียวเท่านั้นนะครับวันที่1สิงหาแดนเซอร์แดนชายนะครับ60 คนแล้วก็แดนหญิง50 คนนะครับสำหรับปีนี้จำกัดอยู่แค่นี้เนาะนะครับแล้วก็ศิลปินหมอลำนักร้องนักแสดงตลกนี่คือเอาลับบ่อัน
ค่ะ เอา
ทุกคนเท่าเทียมมาบนเวทีหมอลำใจเกินร้อยได้เกิดเมิด
กระเทยกันหัวโปกกระเต้นผู้ชาย ขันผมยาวกระเต้นชะนี
คันเท่าเด็ก
ขันเท่ากับพูดแล้วไปแบกเล็กเช็ดพ่อ
ครับดื่ม M150 ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยโดยบริษัทโอสถสภาทับศิลปินดาวรุ่งใจเกินร้อยเสียงปรบมือดังๆในจ้า สวัสดีครับ
ศิลปินหลายครั้งมันเขาติดเตยละ ป้า ให้คน